ซิลิโคนถูกแปลว่าไม่ดีหรือเปล่า และแบบไหนเรียกว่าถูก
คำว่าถูกก็ต้องดูก่อนว่ามันถูกเพราะอะไร ตัวของซิลิโคนเองไม่ได้ผ่านมาตรฐานในการนำเข้า ไม่ได้ผ่านมาตรฐานใดๆ เขาเรียกซิลิโคนเถื่อน โอเคถูกอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ดีค่ะอันนี้คือไม่ดีแน่นอน โดนคำถามบ่อยมากว่าแบรนด์นี้ราคานี้แบรนด์นี้ราคานี้แบรนด์ที่แพงๆคือดีที่สุดใช่ไหมราคาต่ำลงมาคือต้องไม่ดีใช่ไหมอันนี้เป็นความคิดที่ผิดนะคะ
ค่ะ
คือจริงๆมาตรฐานในการใช้ซิลิโคนของแพทย์ทุกๆท่านก็คือทุกแบรนด์ต้องผ่านอย.ของไทยอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าผ่านอย.หมายความว่าคุณภาพดีทุกตัวค่ะ ของแพงไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป ของถูกก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดี แต่ของปลอมของที่ไม่ผ่านมาตรฐานนั่นนะคะคือของที่ไม่ดี
ค่ะ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกท่านนะคะการจะนำซิลิโคนเข้ามาใช้ในสถานพยาบาลของแต่ละท่านเนี่ยต้องดูแล้วค่ะว่ามันผ่านมาตรฐานไม่นั้นไม่เอามาใช้กับคนไข้แน่นอนค่ะถ้าสมมุติว่าเราหาข้อมูลมาคุยกับคุณหมอแล้วคุณหมอได้แนะนำเพราะแต่ละคนแต่ละสรีระของแต่ละคนก็อาจจะเหมาะกับแต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเรายังคลางแคลงใจเราก็ไปหาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ต ว่ายี่ห้อนี้แบรนด์นี้ได้ผ่านมาตรฐานอะไรใดๆบ้างแพงที่สุดก็อาจจะไม่ได้เข้ากับสรีระคุณก็ได้ เราต้องฟังคุณหมอก่อนแล้วค่อยมาเลือกว่าเราควรจะใช้แบบไหน
ค่ะ